สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา 5451 นะครับ เป็นตัวดกนะ ก็ตอนนี้ 39 วันนะครับ เป็นช่วงที่ ต้องบอกว่าต้อมจะฉีดยา 40 วัน แล้วก็เป็นช่วงที่เราจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของเปียกสลับแห้งได้แล้วนะครับ ช่วงนี้หญ้าจะไม่มีแล้วนะครับ แต่ต้อมอ่ะเดี๋ยวรอใส่ปุ๋ยฉีดยาเสร็จเดี๋ยวต้อมก็จะเบาน้ำแล้ว นะครับ ต้อมก็จะเบาน้ำนะครับ ก็เนี่ยครับ ถามว่าน้ำเยอะไหมน้ำไม่ได้เยอะนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ คือก็มีบ้างนะครับ เขาก็จะแตกกอดีอยู่ นะครับ เนี่ยครับ 5451เป็นสายพันธุ์ข้าวที่ยอดนิยม นะครับ ยอดนิยมแถวบ้านต้อมนี่เขารู้สึกว่าทำกันเยอะมากนะครับ แล้วให้ผลผลิตสูงนะครับถ้ามาเทียบกันระหว่างเบอร์ 5 กับ 5451 เนี่ย แถวบ้านต้อมทำ5451 กันเยอะนะครับ การดูแลเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นข้าวที่ทนต่ออากาศหนาวนะได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นทำในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา เป็น สายพันธุ์ที่แนะนำอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะครับ ที่จริงมันทำได้ตลอดทั้งปีนะ ข้าวมันออกมาเยอะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ พันธุกรรมอันนั้นออกอันนี้มาบวกกับตัวนี้ออกกลายเป็นสายพันธุ์นี้อะไรค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ เอาที่ว่า เราทำแล้วให้ผลผลิตดีลงสีแถวบ้านเรารับซื้อเราก็จบ เท่านั้นเอง แต่ข้าวตัวนี้อายุการเก็บเกี่ยวเขาน้อย แต่ถ้าเป็นในช่วง ของอากาศเย็นๆอย่างนี้ก็อาจจะเคลื่อนนิดนึงนะครับ ประมาณ100วันนะครับ95ถึง100วัน นะครับ ที่ว่าจะได้เก็บเกี่ยว นะครับ เมล็ดยาวและแง้ที่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แนะนำนะครับ ว่าทำได้ตลอดทั้งปีนะครับทำได้ตลอดทั้งปีเลยนะ ให้ผลผลิตสูงด้วย นะครับ ตัวนี้เป็น5451ดกนะครับ ส่วนพี่น้องๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับ หรือจะเป็นยาฉีดแต่ละรอบ นะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของที่หมักข้าวดีดเนี่ย คู่หูเกษตรตองแปดที่ต้องใช้มาตลอดนะหมักดินตลอดหมักหญ้านะครับ ไม่มีข้าวดีดก็หมักหญ้าหมักฟางได้นะครับ ต้องหมักตลอดแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยร่วนซุย นะครับ อยากจะทดลองใช้พิมพ์ข้อความมาหาต้อมได้นะครับ หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube 0994199366 0994199366